สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ <laughs> อยู่กับผมเช่นเคยครับหมูน้อยร้อยท่อนะ วันนี้ก็ดันตูดไอฮิงครับ นี่แหละรถเปล่าเลย กระทุ่งนานี่แหละครับฝุ่นตลบเลยครับ เปิดหวอไล่มันหน่อยสิ <laughs> โอ้ ไอฮิงไป แบบไม่คิดชีวิตเลยครับเอ๊ะ มองแทบไม่เห็นตัวรถเลยครับ ไปผมก็จะตามไปงี้แหละครับ โอ้ ดูไอฮิงครับเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วใส่แว่น โอ้มันฝุ่นจริงๆครับบ่อนี้ไปไหนนะ โอ้ไปเยี่ยวครับ โอ้ยยอมเลยครับบ่อนี้ฝุ่นจริงๆครับ <laughs> ไอฮิงไปเยี่ยวครับ เฮ้ยเต็มแล้วเนี่ย เฮ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วรีบๆหน่อย เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้สามสิบเที่ยว โอ้ เสียงเดินครับเหมือนฟันดาบเลย เอาใส่อีกสักตักสิมันไม่ไปสักทีครับ โอ้ยเดินหอบเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูผมบ้างครับ โอเคครับโอ้ยมันฝุ่นดีจริงๆครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่า ไปถ่ายทางนู้นไม่ได้เลยครับ แมคโครตักขึ้นมา โอ้ ยิ่งกว่าเอ่อปัญหาหมอกควันนี่ครับ โอเคครับก็เข้าแบบ หน้าแล้งแบบเต็มที่แล้วครับก็จะฝุ่นไปที่ไหนก็จะฝุ่นแบบนี้แหละครับ ผมนี่อยากให้อยากให้มีพายุฝนนะครับ จะได้ แบบ ไม่ค่อยฝุ่นเท่าไหร่นะครับ พอบรรเทาได้บ้างนะครับถ้ามีฝนตกลงมาสักนิดนะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้แหละครับโอ้ยทะเลหมอกครับ ยิ่งกว่าปัญหา ฝุ่นควันนี่ครับแบบนี้ครับ เนี่ยตรงตรงทางขึ้นนี่จะฝุ่นมากเลยครับ ลั่นลั่นหน่อยครับลั่นลั่นหน่อยเย็นแล้วครับ สาวดำซิ่งครับจวดครับวันนี้ อ่ะโอเคครับน่าจะสุดท้ายแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวดูเวลาครับห้าโมงแล้วครับ วิ่งเข้าในหมู่บ้านด้วย คันนี้ก็เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดู ดูหน่อยนะครับ ไปทำสีมาจากเนี่ยครับอู่ที่ดัมกรีนไปทำมาครับ โอเค โอเคครับนายหน้าบอกว่าจอดเลยครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วแหละ มันค่ำแล้วครับเกรงใจชาวบ้านครับ นี่นะครับทางเข้าบ่อครับก็จะ ห้วยตะลุมแบบนี้แหละครับ โอ้ยวันนี้เขาจวดจริงๆครับคันนี้ สาวดำซิ่ง ใจเย็นใจเย็น ห้วยตะลุมครับห้วยตะลุม โอ้ยดันตูดเลยครับ โอ้ แกทำไมตีโค้งแคบมันโดนต้นยูคาครับ นี่ไปเลย เอาเดี๋ยวจัดสามชาสักหนึ่งผลงานเพลงครับ โอ้ ลั่นทุ่งลั่นทุ่งครับ โอเคครับก็เลิกงานเรียบร้อยครับได้กี่เที่ยวครับขอสัมภาษณ์หนะครับ
ตอนนี้กำลังนับ
ได้กี่เที่ยว
กำลังนับกำลังนับอยู่ครับผม กำลัง
สามสิบ <laughs>
สามสิบเนี่ยคือว่า ล้อบ่ติดดินได้นี่
ฮะ
กันสามสิบนี่ล้อบ่ติดดิน
เฮ็ดจังไหนหรอบ่ติดดินฮอเอาบ่
โง่เอา
<laughs> เลิกงานครับเดี๋ยวจะอัดจระบีซะหน่อยเอ้ยอัดถั่วดำ โอ้ เลิกงานมาก็กินเลยครับไอ้อ้วนครับ สมพอแต่มันไม่ผอมสักทีเลย ไปใส่เนี่ย ไปไปยังเกาะไปว่างกับดัก ไปใส่หนูครับ นายพรานนายพราน โอ้ยเดี๋ยวมาดูฝุ่นซะหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ปาดวันเดียวครับ สุดยอดเลย ดีนะครับได้ขึ้นลาดยางถ้าไม่ได้ขึ้นลาดยางนี่ เต็มเต็ม ดูกระบะหน่อยสิติดไหม โอ้เกลี้ยงดีมากครับ
ต้องอัดลง เอามาบ้านข้างอ่ะต้อง
อะไรนะ ทำไม
เอาไว้ข้างแล้วตอนคืนมันขึ้นไปเอง
ตอนคืนอะอะไรมันจะขึ้นไป
เจระบีอ่ะ
จระบีพี่มันไม่มีลิ้นมันมันไม่ไปเลียให้อ่ะ
ไม่แต่มันมีขาอยู่นะมันเดินขึ้นไปเอง
ไหนจระบีมาไหนมีขาขอสัมภาษณ์หน่อยสิ
ฮะ
โอ้โห
ไอฮิงครับ รถไม่ล้างสักทีเลยโอ้ยฮิงเอ็งมาดูฝุ่นกับสักซีเองสิปาด <laughs> หนาเป็นนิ้ว <laughs> แม่งหนาเป็นนิ้วเลยเว้ย
สาเหตุยังวะ
ฮะ
สาเหตุอะไร
เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งข้างหลังยังตะคักเบิ้ง
ขนาดฉีดมาแล้วเนี่ย
<laughs> ฉี่ตอนไหนดูข้างหลังเป้มันรถมันสิจมเนี่ยนี่มันหนักขี้ฝุ่นนี่
เอาไปยังไงก็ไม่ได้สิ
<laughs>
เอาไปผสมปูน
เยี่ยว่าเอาไปผสมปูนต่อ
ไปหาทอเหลมาใส่
กินอะไร
อะไร
ไม่กินนะ
อะไร
ไม่กินนะ
อ้าว
อย่านักเลงวะกลัว
อ่าเป็นไปไม่ได้ ไอ้ ไอ้ไปใส่ เฮ้ย
โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเลิกงานก็สนุกสนานครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ